จังหวัดยะลาขอเชิญเที่ยวงานสมโภชหลักเมืองและงานกาชาดจังหวัดยะลาประจำปี 2567 25 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายนนี้ ชมขบวนแห่ราชรถหลักเมืองจำลองรอบตัวเมืองยะลา ตระการตากับขบวนแห่งานกาชาด งานวัฒนธรรม และของดีเมืองยะลาจาก 8 อำเภอ พบกับพิธีเปิดงานสมโภชหลักเมือง และงานกาชาดจังหวัดยะลาสุดยิ่งใหญ่ ตื่นตาตื่นใจไปกับทุกกิจกรรมในงาน ทั้งการออกร้านนาวากาชาด การจัดนิทรรศการของส่วนราชการและภาคเอกชน การแสดงทางศิลปวัฒนธรรม และการแสดงพิเศษจากศิลปินชื่อดังทุกค่ำคืน ร่วมส่งกำลังใจกับการประกวดขับร้องเพลงลูกทุ่ง การประกวดธิดานิบง และร่วมลุ้นรางวัลการออกสลากกาชาด ห้ามพลาด 25 พฤษภาคม ถึง 4 มิถุนายนนี้ 11 วัน 11 คืน กับงานสมโภชหลักเมืองและงานกาชาดจังหวัดยะลา ประจำปี 2567